พูดถึงบรรยากาศในกองตอนที่ถ่ายเรื่องมังกรว่าเป็นยังไงบ้างร่วมงานกับอาหลอง
ของผมกับอานัทก็จะอยู่ในช่วงเสาร์ห้า
25 ครับ
อ๋อ
เสาร์ห้า
เป็นยังไงบ้างครับผมกับการทำงานกับอา
ก็ หนักครับ หนักทุกๆเรื่องนะฮะเรื่องตั้งแต่ location
ใช่ครับ
ที่เราไปถ่ายกันที่สัตหีบ แล้วก็กินนอนอยู่นั่นกันเลย
อื
ก็ต้องค่อนข้างทุ่มเท
ม
หนักแต่สนุกอยู่ที่ <chuckles>
แต่โดยรวมแล้วก็จะสรุปว่ามันเป็นความสนุกของพวกเรา
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืม
อืม อืม
ถึงหนักแต่มองหน้ากันแล้ว ผ่านกันมาได้วันนี้ในแต่ละวันในแต่ละวัน
ครับ
ครับ
อืมพี่นัทเป็นไงบ้างครับการกับอา
ก็ หมายถึงว่าบรรยากาศในกองตอนเสาร์5ใช่ไหมครับก็เหมือนกับพี่เอกอะครับก็สนุกสนานนะครับตอนนั้นด้วยอายุด้วยเรายังแบบ เต็มที่ได้ลุยได้อย่างเงี้ยครับ
เออ
คุณอาก็เต็มที่เหมือนกันตอนนั้นครับ
อืมอืมด้วยความที่อาเป็นผู้กำกับแล้วความเป๊ะของอาต้องยังไงบ้าง
เป๊ะเป๊ะยังไงโอ้โฮทุกอย่างเนาะครับ <chuckles> ครับ
ทุกอย่างทุกอย่างหมดเลย ก็คือโดนกันทุกคน
ครับ
โดนดุกันทุกคน
ครับผม
เพราะว่าคุณอาจะมีมาตรฐานของท่านที่เป็นมาตรฐานของภาพยนตร์
ใช่ครับ
อืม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 
ค่อนข้างเป๊ะแล้วก็ ถ้าเราจะจำกันได้เป็นอย่างดีว่าคัดแรกของคุณอาเนี่ยก็จะใช้เวลานานมาก
ครับ
อืมอืม
กว่าจะผ่านคัดแรกไปได้เนี่ยแล้วถึงจะมีคัดสอง
อืมอืมอืม
คัดแรกก็จะเป็นภาพที่ภาพใหญ่หน่อยอันนี้จะต้องมีองค์ประกอบเยอะ
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
กว่าจะผ่านด่านแรกไปได้เนี่ยก็ เหนื่อยกันแล้ว
อืมอืม
แล้วก็ตอนชิงภพด้วยนะ
ตอนพระอาทิตย์ตก
ตอนใกล้ตกเนี่ยครับจะเป็นอะไร
อ่าอ่า
ตอนนี้
ที่
ห้ามเข้าห้องน้ำ
<chuckles>
ห้ามไปตลาด
ช่วงเวลาสำคัญ
อ่า
ครับก็ต้องมาให้ทันที่ท่านรอแสงที่สวยที่สุด
อ่า
ครับ
เออเพราะว่าโลมันจะต้องรอพระอาทิตย์ตกดิน
ครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็จะมีเวลาอยู่ไม่กี่นาทีที่ท่านจะใช้โอกาสช่วงนี้เก็บภาพเพราะฉะนั้นทุกคนถ้าไปไหนในช่วงนี้คือผิดใหญ่ผิดมาก
อืม อืมอืมอืมอยากให้พี่แต่คนเล่าเรื่องความดุของอาเพราะว่าหลายคนไม่ค่อยได้เห็นส่วนมากจะได้ยินแค่เสียงหัวเราะรอยยิ้มและความเฮฮา
ครับ ส่วนใหญ่จะ มีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะผิดเล็กหรือผิดใหญ่โดน เท่าๆกัน
อ่า
โดนหนักทั้งหมด
อ่าอ่า
อย่างเช่น บางคนไม่รู้ใจคุณอายเช่นยิงปืนแล้วมันไม่ออกอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็ไปบอกว่าปืนขัดปืนไม่ออกหรือไปสั่งคัดเองเนี่ยโอ้อันเนี้ยโดนสถานหนักหนักมาก
อ่าเออ อะยังไงบ้างมันมีบรรยากาศตอนนั้นที่แบบโดนดุแล้วเงียบกันทั้งกองหรือว่า
สมมติว่ายิงปืนแล้วบอกว่าปืนไม่ออกครับมาลอยมาแต่ไกลเลยเสียงตะโกนด่ามาแต่ไกลเลย
ไม่ต้องผ่านวอ
มึงจะงั้นมึงกำกับกันเองเลยไหม
เออเออ
ผมเป็นคนที่สั่งคัดได้คนเดียว
เออ
นักแสดงห้ามหยุดแสดงนี่บางคนเขาก็ไม่รู้ใจคุณอาพอปืนไม่ออกเขาก็
เออ
ปืนไม่ออกครับปืนไม่ออกครับ
เออเออ
คือเราก็ต้องเล่นต่อไปในนามของนักแสดง
เออ ก็คือต้อง acting ต่อไปออกไม่ออกก็ต้อง
ใช่
acting
ใช่ครับ
เออแล้วพี่อนัทเคยโดนดุไหมครับผม
เคยครับแต่ผมจะเป็น แนวแบบว่าขำๆมากกว่าแกท่านจะอุทานประมาณว่าภาษาพ่อขุนนิดนึง
อ่าอ่า
นะครับผมแล้วเราก็
มึง
มันจะอาจจะมากกว่านั้นหน่อย
อ่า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 
<laughs> แล้วเราก็จะขำๆขำๆท่านก็ เดี๋ยวท่านก็หน้าบึ้งๆแล้วก็ยิ้มให้อะไรไม่มีอะไรครับก็บางทีก็แบบอาจจะมีแบบแค่แบบแหย่ๆกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าผิดหนักๆก็อย่างที่พี่เอกบอกนะ
อืมอืมอืม
ครับ
ก็อาจจะมาหลายขบวนหน่อยครับภาษาพ่อขุนนิดนึงครับ
อื ม อืมแล้วอย่างของอาขึ้นชื่อเรื่องเอฟเฟกต์อย่างนี้เขามีเซตนักแสดงยังไงบ้างเพราะค่อนข้างที่จะแบบตลอดทั้งเรื่องก็จะเบลอแบบบุ้ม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 
แรงจริงครับเอฟเฟกต์แรงจริงๆก็คือคนวางเอฟเฟกต์เนี่ยเขาก็จะเดินมาบอกคนนักแสดงแล้วว่าโซนนี้อย่าไปใกล้
<chuckles> อืม
วิ่งก็วิ่งออกแนวนี้รัศมีแบบนี้องศาตรงนี้
อืมอืม
ตรงนี้ฝังเอฟเฟกต์นะมีกี่เมตรกี่เมตรแล้วก็กว้างไปแค่ไหนก็จะนัดแนะกันเป็นอย่างดี
อืม
น้อยนะฮะที่จะพลาด
ครับ
อืม
พลาดก็จะเป็นแค่บางส่วนบางสะเก็ดเท่านั้น
ครับ
ถือว่าพลาดน้อย
อืม
ครับ
อืมเราสองคนถือว่าอึกถึกทนไหมครับเพราะว่าของกองอาแทบจะไม่อยู่ในกรุงเทพเลย
ใช่เลยนะ
ใช่
อืม
ใช่
<laughs> ก็จะเป็นแบบพวกเราสองคนดูรูปร่างก็ต้องเข้าป่าครับอยู่ในตึกไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่
อ๋อสูงยาวเขาดีอย่างนี้เหรอ
ครับผม
เออเออจริงๆมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างพอเข้ากองอาเพราะว่าอาค่อนข้างที่จะแบบว่า เน้นไม่ใช้ stand-in เลย
อืม
ตรงนั้นก็ต้องฟิตนะฮะ ต้องฟิตเพราะว่าบางทีคุณอาสั่งบูตอนเที่ยง อ่า
แดดร้อนๆเนี่ยนะ
แดดร้อน นะฮะแดดร้อนๆเนี่ยบางทีมาเช้า7 โมงเช้าคุณอาจะเอาก่อนหนึ่งซีน
อืมอืม
บางทีก็เป็นซีนที่ต้องวิ่ง วิ่งแข่งกับรถกระบะ
อืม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 
บางทียังไม่ได้ทานข้าวเลยเราต้องพร้อมตลอดเวลา
อืมอืมจากพอได้ถ่ายทำได้ร่วมงานกับอาเนี่ยเขาเรียกเลยนะได้มีประสบการณ์อะไรมาใช้ในการทำงานในชีวิตการเป็นนักแสดงของเรายังไงบ้างครับผม
หลายอย่าง
ใช่เนาะหลายอย่างอย่างแรกคือเราได้ฝึกความอดทนนะครับแล้วก็ หมายถึงว่าเราเป็นแสดงเนาะพี่เอกเนาะเราก็จะมีวินัยในกองถ่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็ เวลาให้คิวเราก็จะให้คิวกับท่านไปเลยจะไม่แบบไป รับงานอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะแบบเป๊ะมาก กับละครของคุณอาเพราะท่านจะถ่ายแบบหนังด้วยอะไรด้วยใช้เวลาพอสมควรครับผม
อืม อืม อืม
บทจะค่อนข้างเป๊ะ
อืมอืม
เป๊ะตามที่เขียนมาเลย
ก็คือไม่มีสามารถ improvise ได้หรือว่า
ยากมากครับ
แสดงว่าถ้าเราท่องผิดปุ๊บก็คือ
ยากมาก คุณอาไม่ต้องดูบทแต่คุณอาจะรู้ว่ามั่ว
จริงเหรอ
ไม่รู้เลยว่าเนี่ยมั่วเพราะท่านอ่านมาท่านก็จะฝังความชอบในประโยคนี้เอาไว้ในใจของท่านเลย
อ่าอ่า อืมอืมอืม
แต่ท่านไม่ต้องดูบทอีกแล้ว
อืมอืมอืม
อย่างเช่น อย่างเช่นคำว่ามาอะไรคำว่าไปเนี่ยถ้าเราใช้ผิดเนี่ยท่านรู้เลยว่า
แค่
ไม่ใช่ ก็ไม่ได้เขียนว่ามาเขียนว่าไป
จริงเหรอ
อย่างเงี้ย ท่านจะรู้เลยว่าเราใช้คำผิด
อ่า จริงๆทั้งสองท่านเคยมีลองของไหม
โอ้ไม่
ไม่มีครับไม่มี
แสดงว่ากลัวมาก
กล้าลอง
ไม่ลองครับ
คือหมายถึงว่ากลัวแบบดุแบบ
ครับ
จริงๆถามว่าอาดุไหมอาจจะดุแบบขำๆอะครับคือเกิดอยู่ในกองถ้าอยู่ในกองก็เหมือนแกจะแหย่ๆเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยจะจริงจังบ้างช่วงชิงฮบอะเนาะพี่เอกเนาะอ่าฮะ
อ่าอ่า ช่วงที่แสงจะหมด
ใช่ครับ
อืมจริงๆเราแยกออกไหมว่าอาดุหรือว่าอาขำหรือว่าอาสอดแทรกอะไร
อาน่าจะแบบ
แยกออกแยกออก
ไป
<chuckles> ครับ
ครับ ถ้าดูเต็มๆก็จะสะเทือนกันทั้งกอง
อ่า
ใช่ครับครับ
เออแต่เขาบอกว่ากองนี้ดีอย่างหนึ่งจะเลิกตรงเวลา
สะเทือนก็ เลิกตรงค่อนข้างตรงเวลาครับแต่ในยุคแรกของคุณอาเนี่ยก็ลากไปเลยตี
เออ
2ก็มีครับช่วงนี้คุณอา
แข็งแรงมากครับ
ยังแข็งแรงกว่านี้แต่ตอนนั้นก็70กว่าแล้วนะครับ
อ่าอ่า อืมอืมอืม
ท่านถึงตี 2ถึงตี 3บางที มาถ่าย พระอาทิตย์ขึ้น รอตี 5ก็เคยมีเพราะว่าพลาดตอนเย็น
อืม อื
ครับ
มเราดีใจไหมครับพอละครเรื่องไหนแม้จะลำบากแต่ว่าเรตติ้งออกมามันสมกับ
ครับ
สิ่งที่คุณอาทุ่มเท
ครับก็หายเหนื่อย
ครับ
หายเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าแฟนของคุณอานี้จะมี ทั่วประเทศแล้วก็ไปจนถึงนอกประเทศ
อืมอืม
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านสังเกตว่าไปต่างประเทศกัน
ครับผม
ก็จะมีคนจำละครของคุณอาได้
อืมอืมอืม
แล้วรู้สึกว่าเป็นที่ชื่นชอบของประเทศเพื่อนบ้านมากๆเลยด้วยครับ
อืม อืมอืมแต่หลายคนมักไม่ค่อยอยากจะเล่นละครคุณอาเพราะว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อย มันเป็นอย่างนั้นจริงไหมหรือว่า
<chuckles> ผมกลับมองอีกแบบหนึ่งนะผมว่าเล่นกับคุณอาเนี่ย
ว่า
สนุกมากกว่าเพราะว่าเราเหมือนเราได้ไปอยู่ต่างจังหวัดกันหลายๆวันใช่ครับแล้วก็เพื่อนฝูงก็เยอะ
ผจญภัย อืม
แล้วคุณอาจริงๆแล้วท่าน
อืม
เอาจริงๆนะท่านใจดีนะไม่ได้ดุถึงขั้นแบบอะไรมากมายเลยครับแล้วก็ทำงานส่วนใหญ่ก็6
อืมอืม
โมงเย็นเนี่ยก็จะเลิกแล้ว ถ้าไม่มี night ถ้า night ก็จะเป็น night เลยแล้วก็ถึงดึกเกือบเช้าเลยอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะได้มีเวลาสังสรรค์อยู่กับทีมงาน
อืม
ไม่ดึกมาก
แล้วก็นักแสดงด้วยกัน
อืม อ๋อจิบจิบกันจิบจิบกัน
ครับผมก็นั่งคุยกันทานข้าวกันครับ
อืมอืมอ๋อนั่นพวก
ผม
แลกเปลี่ยนความคิด
แลกเปลี่ยนความคิดครับ
เวลามื้ออาหารคุณอาก็จะมาแล้วเออกินอะไรลูก
อ่า
เออก็จะอารมณ์ดี
<laughs> ใช่ครับ
เออ
มาก
ใช่ครับ
อย่างวันนี้คุณอาจากไปเราภาพถ้าพูดถึงภาพจำของเรา
เลิกเวลาเลิกงาน ครับ
อะไรที่อยู่ในหัวแต่พอพูดถึงอาหลองปุ๊บมันจะขึ้นมาเลยสิ่งแรก
วินัยครับ
อืม
วินัยและความเป๊ะในการทำงานที่มาตรฐานของคุณอาไม่เคยเปลี่ยนเลย
อืมอืม
ตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมเข้ามาในงานของคุณอาจนถึงวันสุดท้ายคุณอามีมาตรฐานเดิมและก็มีมาตรฐานเดียวที่ ไม่เพี้ยนไปจากเดิมเลยก็คือ
อืม
ตรงตามนี้ กล้องจะผิดอย่างนี้ไม่ได้นักแสดงจะผิดอย่างนี้ไม่ได้คุณอาจะมีมาตรฐานที่แข็งแรงเป๊ะมาก
คือเป๊ะ อืมอ่ะอย่างพี่อนันต์ครับ
ของผมก็จะเป็น เขาเรียกว่าบุคลิกพิเศษของอาหลองเขาจะมีท่าเดินที่พวกเราเห็นแล้วก็จะรู้เลยว่ามาแต่คุณอามาแต่ไกลจะเดินประมาณอย่างนี้มาเรื่อยๆแล้วก็ยิ้ม
อ่าอ่า
<chuckles> อะไรประมาณเนี้ยอ่าฮะแล้วก็จะทักทายกับนักแสดงอะไรเงี้ยครับผม
<laughs> อืม
ประมาณนั้นครับ
ถึงท่านจะดุแต่ก็เป็นที่รักของนักแสดงทุกคนแล้วก็ตลอดจนทีมงานทุกคนด้วยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทุกคนครับ